นี่นะครับผม ไก่ต่อ หงอนปางฮะตัวนี้ เนี่ยไก่ต่อตัวนี้ครับผม ที่ผมจะแจกนะตัวนี้ที่ผมจะแจกกันนะครับ เนี่ยเฉลยของมัน เนี่ยเฉลยของมันได้แล้วนะ หมานครับ นะ ตัวเนี้ย พอดีเลยครับผมเพิ่งทำ กระเป๋าใส่ไก่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจับใส่ก่อน ผลิตภัณฑ์ ของบางแวเองนะ <laughs> ทำง่ายๆกับแขนเสื้อครับ นี่ครับ ทำง่ายๆไหมกับแขนเสื้อยีน เสื้อยีนเอามาทำ กระเป๋าเฉลย ให้ไก่นะครับผม แล้วเราปลดเชือกแหมเรามีเชือกแขวนนะ นี่ครับผม แล้วก็มันมีไม้อยู่ตรงนี้แข็งครับมีไม้ เนี่ยไม้อยู่ตรงนี้ ไม่รู้จะใส่ได้ไหมไม่เคย ได้ใส่ที่ <laughs> เข้าไปเลยไอ้ลูกพ่อ แน่นไปหรือเปล่า ไม่แน่นไม่แน่นพอดี หนามมันคมอะ หนามที่ขามันคมอะ นี่ ก็เชือกมีสองเส้นนะเชือกมีสองเส้น ครั้งหนึ่งก็มัดเลยครับผม มัดเลย ตัวเมียร้องสะเทือนแล้วครับโอเคครับผมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม กระเป๋าเฉลยครับไอ้นี่ที่จริงผมเจาะรูปผมจะสานนะตรงนี้ ผมว่าไม่ต้องสานเลยครับ <laughs> สั้นหน่อยก็ได้ ก็เอาแบบประหยัดต้นทุนไปครับผมของเล่นนะ ไม่ต้องลงทุนมาก ไก่เดี๋ยวนี้มันไม่อยู่ในป่าแล้วครับจะอยู่ท้ายๆสวน ท้ายๆสวนบ้านเขา ประมาณนั้นเลยครับ ถึงมันไปมั่วกับไก่ ต่อไก่แจ้ที่เขาเล่นแข่งเมื่อก่อนนะครับผม มันไปมั่วกันว่าไม่รู้ว่าไก่ป่าหรือว่าไก่บ้านนะ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ไม่มีเวลาครับผมไม่มีเวลานานๆออกได้ออกสักครั้งหนึ่ง ไปก็เกือบแพ้วทุกรอบครับเพราะว่ามันติดกับคนกรีดยางมั่งอะไรมั่งครับ หลายเรื่องเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เขาปิดหน้ายางบางที่ก็ปิดบางที่ก็ไม่ปิด บางที่ก็ เอายากครับผมบางทีไปเจอคนเขา ทาหน้ายางทายาทาเก็บขี้ยางเก็บอะไรครับ นี่ครับกระเป๋าใส่เฉลย ตรงนี้แป๊กทั้งหน่อย นี่ให้มันเหลือ แต่หัวก็พอ นี่ครับ กระเป๋าใส่เฉลยไก่ นี่ ง่ายๆครับผม เรียบร้อยครับ ถ้าว่าบ้านใครตัวใหญ่ก็ตัดให้มันแบบ ก้นแขนหน่อยนี่ผมตัดที่ปลายเพราะว่าบ้านผมอะไก่มันไม่ใหญ่ครับผมไก่มันเล็กๆโอเคทีนี้เรามาเก็บ ไก่ต่อกลับบ้านกัน ก็ฝากติดตามบังแวด้วยนะครับ ปีหน้าจะมีลูกไก่ ที่ว่าผสมแบบคัดพิเศษเลยนะครับผม ปีหน้า ว่าจะดูว่าจะเหลือสักรอบสักกี่ตัว ที่ผ่านมา18ตัวเหลืออยู่5ตัวแล้วครับ แมวกินหมดแล้วครับ แมวนี่โอ้โหมันเอาต่อหน้าต่อตาเลยครับผม ก็จะดูซิว่าปีหน้าจะเหลือได้สักกี่ตัว ปีนี้ก็หมดแล้วครับผมหมดแล้ว โอเคนะครับก็สำหรับบังแวครับผม แวคนใต้สองภาษาอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม คลิปใหม่ๆที่ผมลง อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคุณก็ได้นะครับส่วน เรื่องต่างๆที่ว่าการมัดขาการดูอะไรไก่อย่างเงี้ยผมก็พูดแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าหาก FC อยากจะพูดให้มันชัดๆก็บอกได้นะครับผม ว่าดูยังไงไก่ต่อที่ดีๆนะครับผม วิธีการตั้งไก่วิธีดักไก่ก็พูดหมดแล้วเนาะแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ดูก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะดูผมทำวิธีตั้งไก่ของผมเนาะ ก็ ไก่ตัวนี้มาเร็วมากครับผม ผมแอบอยู่ประมาณสัก 7-8 เมตรได้นะครับผมแต่ว่าเป็นริมคลองนะผมอยู่ข้างล่าง ก็ฟังแต่เสียงนะครับผมว่ามัน ติดหรือไม่ติดนะฮะ โอเคนะครับสวัสดีครับผม